เอ่อเรียกว่าข้างบนก็มีโชว์พิเศษเยอะมาก มีศิลปินมาร่วมกับพี่ๆที่พารากอนนะครับผมแล้วก็รวมถึงแฟนๆ
อา
จะบอกว่าวันนี้น่ารักมากๆ มาช่วยกัน
อา
celebrate สิบเก้า ปีสยามพารากอนด้วยแม้แต่ตอนที่เราสัมภาษณ์กันอยู่นี้ ผมว่ารอบๆพี่ๆสื่อก็ยังล้อมไปด้วยครอบครัวพวกเรารวมๆกันแบบว่าเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจแล้วก็ผมแบบจริงๆผมก็รู้จักพี่ๆที่พารากอนหลายท่าน
อา
วันนี้ก็เหมือนกับว่าเราได้กลับเจอ รุ่นพี่เจอญาติญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้ครับใช่
อา
อวยพรอวยพร
อวยพรค่ะ
กับ สิบเก้า ปี
ก็ยินดีด้วยกับสยามพารากอนนะครับ สิบเก้า ปีแล้วก็ขอให้เป็นเป็นการก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบ คือเป็นการเปิดอะไรใหม่ๆที่อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนเนี่ยเอ่อมีแต่ความสุขแล้วก็ขอให้พารากอนเป็นเป็น
สถานที่
เป็นสถานที่ที่เป็นทั้งแลนด์มาร์คและเป็นเป็นที่อยู่ในใจของทั้งทั้งคนในประเทศแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างต่างต่างประเทศด้วยครับ
โอเค อ่ะ feedback ละครเราเป็นไงคะซีรีส์การุณยฆาต on
ซีรีส์การุณฆาต
On air ไปแล้ว
แล้ว
ก็เออผมรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้เออรู้สึกพอใจแล้วกัน ไม่ได้รู้สึกว่าติดอะไรตรงไหน
อา
แล้วก็จริงๆ week ที่แล้วตอนมัน on อี พี แรกอ่ะมันเป็นครึ่งเดียว
อืม
คือจริงๆมัน on พุธพฤหัสครับ แต่ว่าตอนแรกมัน on แค่พฤหัส ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันพุธ อันเนี้ยจะได้ดู week เต็มๆแล้วว่าเป็นยังไง แต่ก็พอใจมากกับกับ production ที่ออกมา ผมรู้สึกว่า เออ นี่แหละ คือสิ่งที่เราอยากจะเล่า นี่คือสิ่งที่เราอยากพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันหายเหนื่อยไหมต่อเพราะหลายคนแบบชื่นชมเรา
เอาจริงนะพี่ทุกครั้งที่เวลาเรางานเราออกแล้วงานมันสวย อันนี้ยังยังไม่นับคนดู
อา
งานสวยปั๊บอะข้างในมันจะแบบเนี้ยแบบ
นะ
อย่างเงี้ยเออมันแบบ
อา ๆ ๆ
นิดนึงใช่ไม่คือแบบ
น่ากลัวเนาะ
คือ คือต้องบอกว่า บ้านเราแสงมันไม่ได้ถ่ายได้ทั้งวันอะ
อา
แต่เราต้องถ่ายกันทั้งวัน มันก็จะมีความแบบกล้าๆกลัวๆได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อา
จริงๆกับการทำงานกับที่
แสดงว่า
production ที่มันดีๆแบบนี้จริงๆมันเติมเต็มนักแสดงยังไงบ้างอะต่อ
มันเสริม
อืม
มันเสริมให้เราเชื่อในสิ่งที่เราสมมุติว่าอะมันคือการแสดงแหละ แต่หมายถึงว่าการที่ทุกอย่างมันมันสร้าง mood ให้เราได้อะแบบอย่างเช่น โอเค เราอยู่ตรงหน้าเราเห็น mood mood หนึ่งแต่เวลาเราวิ่งไปดูหลังมอนิเตอร์ การจัดแสงทุกอย่างที่เขาช่วยเราอะครับ ผมพูดจริงว่าไม่มีนักแสดงคนไหนเก่งได้ด้วยตัวเองหรอก
อืม
สุดท้ายมันคือคนหลังกล้องรวมถึงคนหลังห้องตัดต่อด้วยที่ทำให้เราเก่ง ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเขา แล้วผมก็ยังยืนยันว่าการุณยฆาตเป็นหนึ่งในทีมที่ดีมากๆ
อืม
พอดีมากๆครับ
แสดงว่า แสดงว่าที่ ซีรีส์ที่ออกมาเราดูแล้วเราก็รู้สึกแบบ เออ เรา มันใช่เลยใช่ไหมคะ
ใช่
มันแบบ มันเป็นสิ่งที่เรามองไว้ว่ามัน
เออคือคือผมมองว่ามันคือซีรีส์ที่ไม่ได้หลงประเด็น
อ
เออ คือเราเราเล่าโดยที่เรามีสิ่งที่เราอยากพูด และสารนี้มันส่งไปถึงคนดูแบบ มันดูไม่บิดพลิ้วอะ
อา
แล้วมันก็จะเป็นแบบที่ผมสัมภาษณ์กับพี่ๆไปครั้งก่อนว่า เนี่ยมันคือแค่เรื่อง mindset
อืม
มันมันไม่ใช่เรื่องการชี้นำอะไรเลย ใช่
จริง ๆ มัน มันเป็นเรื่องของแบบการทำงานที่หลาย ๆ คนก็คงจะเรียกร้องกันมาตลอดเหมือนกันใช่ไหม เรื่องอะไรแบบนี้
ครับ
อืม แล้ว แล้วพอมันได้เกิดขึ้นจริง
ใช่
ๆ แบบใน ในซีรีส์ของไทยเองอะค่ะ ในฐานะนักแสดงเองมันเป็นยังไงบ้างอะต่อ
ความจริงพูดเรื่องนี้ไปก็จะยาวนะครับ แต่ว่าก็ถ้าพูดถ้าถ้าตอบแบบย่อๆก็คือเชื่อสิ ทุกคนน่ะ อยากอยู่ในงานที่ดีหมดนั่นแหละ
อา
ทุกอย่างทุกทีมงานอยากอยากประกอบตัวเองให้เป็น perfect team ตลอดทุกงาน แล้วก็ทุกคนอยากได้สิ่งที่คุ้มเหนื่อยเสมอ คือผมรู้สึกว่านี่นี่เป็นสิ่งที่ควรเกิดขึ้นทั้งหมด ถ้าถ้าเราสามารถสนับสนุนเรื่องนี้ได้เราก็อยากสนับสนุนแต่ว่า ผมไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้น เอาจริงๆหมายถึงว่าผมแค่เป็นคนโชคดีแล้วกันที่ ผมกล้าโชว์ทีมงานตัวเองเพราะว่าผมอะได้เจอทีมที่ดี แต่เราก็ไม่กล้าพูดแทนคนอื่นขนาดนั้น เอาจริง ๆ แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ผลงานเราชิ้นต่อ ๆ ไปอะต่อ มันมีมาตรฐานอะไรที่มันสูงขึ้นเรื่อย
ครับ
ๆ ไหมคะ เพราะว่าต่อก็คือแบบผ่านงานยากมาหมดแล้ว อะไรแบบเนี้ย
เอาจริงงานผมอะมันก็มันก็ยากแล้วมันก็ง่ายในเวลาเดียวกันตลอดแหละครับ
อืม
ก็จะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ คือผมยังยังมั่นใจว่า ของแบบนี้มันดีขึ้นได้เรื่อยๆอะครับ บาร์มันไม่มีสุดหรอก
อืม
คือถ้าถ้าเราไม่หยุดซะก่อนอะไรอย่างงี้ครับ
ก็ยังอยากเจองานอะไรที่มันท้าทายเรื่อยๆไหมคะ
ต่อให้ไม่เจอเราก็จะหาเรื่องท้าทายตัวเองอยู่ดีครับ แต่ว่าก็ฝากทุกคนมารับชมความท้าทายเราด้วย
โอเค
ใช่
หมดเวลาใช่ไหม หมดแล้ว โอเค ต่อขอบคุณนะคะ อา
คำถามสุดท้าย ถ้าสมมติว่ามีโอกาสแบบต่อๆไปอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าได้รับเล่นแบบซีรีส์วายไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสจะรับอีกไหมคะ
จากใจผมนะ
ค่ะ
ณ วันนี้ที่ผมทะลุกำแพงสิ่งนี้
ค่ะ
กล้าที่จะออกมาทำจริง ๆ ผมรู้สึกว่า ณ วันเนี้ยมันไม่มีกำแพงเรื่องเพศสภาพแล้วมั้ง
อืม
สุดท้ายแล้ว มัน มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะถกเถียงกันในเมื่อ ไม่งั้นกฎหมายสมรสเท่าเทียมมันจะ activate ทำไม ผมไม่รู้เลย คือผมรู้สึกว่า เรามาสร้างความบันเทิงให้คุณ เพราะฉะนั้นเพศสภาพมันมันอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักอะ
อา
สุดท้ายแล้ว ถ้าคุณสนุก แค่นี้ก็ดีใจแล้ว แค่นี้ก็ดีใจแล้ว